สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปเนี้ย EP เนี้ยนะคะ พามาชมที่ริมคลองค่ะ ที่ริมคลองเนี่ย ใครๆก็อยากได้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ มีน้ำทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะคะ นี่ค่ะเราพาชมพื้นที่รอบๆเลย ที่ริมคลองนะคะ มีนายทุนหลายท่านเลยค่ะ ทักเข้ามา แล้วถามว่าจะทำยังไงคะ จะทำยังไงดีครับ ซื้อที่ดินแล้วอยากได้ประโยชน์สูงสุด หรือกำไรสูงสุดนั่นเองนะคะ จากประสบการณ์เนี่ยที่พี่นำได้เคยทำมาให้กับนายทุนใหญ่ๆนี่นะคะ เขาเคยทำจัดสรรเป็นร้อยล็อกเลยค่ะ จัดสรรก็หมายความว่าเรามีที่อาจจะเป็น 20-30 ไร่เนี่ยนะคะ เราเข้าสู่ขบวนการจัดสรรของกรมที่ดินตามกฎหมายเป๊ะ มีสาธารณูปโภคครบครันนะคะ ที่ถมแล้วมีถนน มีไฟฟ้า มีประปา มีท่อระบายน้ำทิ้ง พร้อมที่จะปลูกบ้านขายได้ทันที แต่เขาไม่ปลูกค่ะ เขาขายที่ดินเปล่า แต่เขาทำเป็นจัดสรรนะคะ ที่ดิน34ไร่ ที่ดิน34ไร่แปลงที่จากประสบการณ์ทำให้นายทุนมาเนี่ยนะคะ เขาถมไปเนี่ยรู้สึกจะ2หรือ3ล้านบาท2เกือบ3ล้านบาท สาธารณูปโภคครบครันเนี่ยหมดไป5ล้านนะคะ34ไร่ ซื้อมาไร่ไม่ถึงล้านละค่ะ ซื้อมาไม่เท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าไอการทำสาธารณูปโภคเนี่ยมันจะใช้เงินสูงหน่อย เอาไฟเข้ามา ขยายไฟเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทำไมเขาถึงทำกันรู้ไหมคะ เพราะเขาสามารถที่จะแบ่งขายได้เนี่ยเป็นร้อยๆล็อกเลยค่ะ เข้าจัดสรรขนาดใหญ่เลย ขนาดเล็กมันแค่39ล็อกเขาเข้าจัดสรรขนาดใหญ่เลย เขาแบ่งเป็นล็อกละ50 70 60 100ตารางวา เขาขายตารางวาละ 5,000 บาท เท่ากับไร่ละ2ล้านนะคะ เท่ากับไร่ละ2ล้านตารางวาละ 5,000 บาท ที่แปลงเล็กๆเนี่ยเขาจะเรียกเป็นตารางวา ราคาจะสูงกว่าที่แปลงใหญ่ๆ เขาเรียกเป็นไร่นะคะ แปลงนั้นที่ทำ34ไร่เนี่ยตัดถนนไปน่าจะ4ไร่เหลือ30ไร่เนี่ยเขาแบ่งไปจัดสรรขนาดใหญ่เนี่ยเขาลงทุนไปแค่20 20 24 25ล้านนะ20 24 25ล้านนะคะ เท่าที่ทราบอ่ะเขาขายได้70กว่าล้าน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาไปซอยเป็นแปลงเล็ก เขาไปซอยเป็นแปลงเล็ก นะคะ แล้วเขามีนายหน้าช่วยขายเขาเปิดขายแบบยิ่งคนเข้ามาดูเยอะเนี่ย ที่ยิ่งขายดีค่ะ ยิ่งคนเข้ามาดูเยอะเนี่ย ถ้าเราดูเป็นดูพื้นที่เป็นนี่นะคะ พื้นที่รอบๆมีบ้านเรือนเยอะๆบรรยากาศดีๆเนี่ย น่าทำมากเลยนะคะ จัดสรรขนาดใหญ่ เราทำตามกฎหมายค่ะทำได้แน่นอนนะคะ พาชมที่ดินริมคลองค่ะ อันนี้คลิปเนี้ยเราคุยให้ฟังสั้นๆเลย เกี่ยวกับเรื่องการทำที่ดินจัดสรรขนาดใหญ่ นะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปต่ออีก2คลิป เกี่ยวกับการซื้อที่ดินยังไงเนี่ย ให้ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆ นายทุนใหญ่ๆเขาทำกันอย่างไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ กดติดตามเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ